เรามาดูวันนี้กันก่อนนะคะอย่าเพิ่งปล่อยให้นางผ่านไปส่องแฟชั่นนายกวันนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็ใส่เสื้อคลุมซึ่งเป็นลายไทยนะคะกางเกงโคร่งๆคงเอาแบบสบายเนื้อสบายตัวนะเพราะว่าเพิ่งหายป่วยนะคะแต่ก็จะทำให้เราดูหมองไปถ้าเราไม่ใส่เครื่องประดับอันแสนแพงของเราเราดูส่องแฟชั่นนายกวันนี้ก่อนเลยนะคะคนแต่งไม่ท้อคนล้อก็ไม่ถอยค่ะ นายก ถือกระเป๋า Hermes 189,900 บาทค่ะ
โอ้
ถึงแม้ว่าจะใส่ผ้าไทยนะคะ ปะนู่นปะนั่นปะนี่เอาลายมาปะปากกันเย็บๆกันไปเป็นแจ็คเก็ตนะคะกางเกงหลวมๆแต่ใส่สร้อยเส้นเล็กๆที่คอเห็นไหมคะ Van Cleef ค่ะ
อืม
Van Cleef 188,500 ค่ะขนาดนี้เลยขนาดนี้เลยคือฉันไม่อยากไปเปรียบเทียบอะไรทั้งสิ้นแต่ให้เห็นต้นรายการแล้วใช่ไหมคะนี่ขนาดนี้เลย
ฮะ
นะเป็นนายกนะเป็นนายกนะ แค่แปะแปะซอฟต์พาวเวอร์นะแค่แปะแปะเป็นเสื้อตัวหนึ่งอะแปะแปะมาให้เห็นเป็นเสื้อตัวหนึ่งอาจจะเป็นเสื้อในพื้นที่ภาคพื้นที่จังหวัดที่จะไปอะนะ
อ่า
อันนี้นักการเมืองจะทำอย่างนี้เอาอกเอาใจเราแบบประจบสอพอเราไปเป็นครั้งเป็นคราว
ฉาบฉวยอ่า
แต่สถาบันกษัตริย์เนี่ยท่านคือ culture เลย
อืม
ท่านคิดท่านวางแผนนี่นายกแต่งตัวกับโปโลไหม แล้วใส่รองเท้าที่เธอเห็นเธออาจจะบอกอะไรเนี่ยนี่มันแต่งตัวอะไรอ่ะกางเกงก็หลวมพองเสื้อก็หลวมพองอะไรของเธอแล้วก็เดินถืออะไรก็ตุ้งติ้งตุ้งติ้งอันนั้นโทรศัพท์เหมือนเด็กอ่ะห้อยนู่นห้อยนั่นห้อยนี่อ่ะ แต่ฉันก็จะใส่ต้มหูเพชรนะสร้อยเพชรนะรองเท้าฉันน่ะ Loro Piana จ้า Loro Piana จ้าลอล่าป่ะ Loro Piana จ้า แล้วดู summer นะจ้า Walk Loafer ด้วยนะจ๊ะ Loro Piana นี่ดังมากเลยนะ 29,921 ค่ะ สองนายกวันนี้ คือวิธีที่นายกเนี่ยแต่งตัวมันเป็นวิธีที่แบบประจบชาวบ้านไปเป็นครั้งคราว
อืม
คือมันไม่ใช่วิธีที่ทำถึงใจอ่ะ
แล้วมันไม่ได้อยู่ในวิถีชีวิตตัวเองนะมัน่ขัดอ่ะมัน่ขัดกับคือไอ้พูดก็พูดหาเสียงไปอย่างนั้นแหละว่าซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์แต่ว่าจริงๆอันนี้คือตัวตนของเขา
ใช ใช ใช
นะไอการใช้ของแพงใช้ของหรูหราแบรนด์เนมต่างประเทศเนี่ยส่วนไอซอฟต์พาวเวอร์ผ้าพื้นบ้านอะไรพวกนี้เป็นแค่
่
ฉากเหมือนการหาเสียงธรรมดา
มันเลยออกมาเป็นแบบว่าหัวมังกุฎท้ายมังกรไง
เออมังกุฎท้ายมังกรอิหลักอิเหลือกันไป
ใช่ไหม